มาและจ้า ต้มตีนไก่ใส่ ตะไคร้หอมๆ เตรียมไว้ใส่แกงเส้นพี่น้องมาเบิ่งกันเลยจ้า
นี่จ้า อันนี้คือ ต้มน้ำซุปไว้เลยจ้ะบัดยามเราอยากยามใดเราก็เอาเส้นใส่เด้อค่ะพี่น้อง ต้มตีนไก่ไปเปื่อย
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ เมื่อก่อนเป็นสาวหลามอนกิวนะคะบัดทีนี้ก็เลย
ซาร่า
เปลี่ยนซะดอกพี่น้องเพราะว่ามันซ้ำกันหลายหลายช่องโพดค่ะก็เลยขอเปลี่ยนเป็นTwo
อืม
nid Channel ค่ะ Two nid สายนัว
ทูนิด แม่นค่ะ
Channel ค่ะ
แม่นเพราะว่าไอ้แฟนคลับเพิ่นค้นหาเพิ่นหาบ่เจอแหมค่ะเพิ่นก็เลยบอกว่าเปลี่ยนชื่อให้แหน่ว่าซั้น
ค่ะหลายๆคนก็เลยแนะนำว่า ให้เปลี่ยนซะจั่งซี้นะ
จ้าเพราะว่าทางเราก็นัวดีแหม <laughs> มื้อนี้ค่ะมีเมนูใหม่มานำเสนอ ค่ะ
มื้อนี้ต้มเส้นพี่น้อง
ต้มเส้น
ใส่อันตีนไก่ต้มเปื่อยๆจนว่ากระดูกหลุดออกพู้นล่ะพี่น้อง
พี่น้องเบิ่ง อัวรัวอัวรัว เบิ่น
แล้วก็อันใส่ลูกชิ้นพี่น้อง
จ้ะ
ลืมบ่ได้ขาดบ่ได้เลยล่ะใส่ไข่ทอดพี่น้อง
แม่น
คิดพ้อแต่สมัยอัน เป็นสาวแวง
พี่น้องต้มใส่ไข่มันสิสดมันสิแบบ
ต้มเส้นใส่ไข่พี่น้องแซ่บแซ่บ
ไข่นุ่มแหมค่ะ มาค่ะมา
มาหามากินนำกันเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งเตรียมเครื่องมาพุ่นน่ะ
เริ่มกันเลย
อัน
เปิดเครื่องไว้ท่าเลยจ้ะ
เจียวกระเทียมต้องเจียวเองพี่น้อง เบิ่งห่อบักพริกผงโลดพี่น้อง
มันค่อยหอม <laughs>
โอ้เป็นตาอ่อนซ้อนค่ะเอาน้ำตาลพี่น้องบักนาวเอาอยู่บ้านเด้อนี่ค่ะ
มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งค่ะ
เบิ่งแน่พี่น้อง
บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเด้ค่ะพี่น้อง
อันนี้เป็นบักนาวหน่อยหอมๆเลยค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ผักเบิ่งแน่ หิวข้าวพี่น้องมาได้กินข้าวเที่ยงจ้ะ
โอ๊ยตาย
มากินนำกันจ้ะ
เอาเป็นว่า เฮ็ดจั่งใดน้อ
บ่ต้องตัด เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวมีช้อนส้อมเอา
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ส้อมเรามาแหน่
เออ มากินนำกันค่ะพี่น้อง
เทคนิคค่ะพี่น้อง
อัน
สืบ
Two nid สายนัวค่ะพี่น้องอย่าลืมเด้อ <laughs> เปลี่ยนแล้วมันห่างเจียตั้งอันขนาดเจ้าของเองก็ยังหลงได้พี่น้อง
ติดตาม ติดตามให้กำลังใจกันคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง หวาน
จังใดเปิดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้ เด้อค่ะพี่น้อง กด Subscribe ให้แน่เด้อจ้า
สืบ เอ๊ะสิตักเอาบ่
ตักมาโลดนะเออ
เอาน้ำอีกบ่คะ
บ่ ห่อมาซุแนวค่ะพี่น้องมากินข้าวทงมันจังค่อยแบบเบิ่งแน่พี่น้องบรรยากาศดีก็ดีคลองน้ำหม่องเก่านี่ล่ะจ้าแฮ่งอันน้ำหลายคักกว่าเก่า
แม่นฝนตกเป็นอาทิตย์แหมพี่น้อง
ฝนตกมา อยากเอาให้พี่น้องเบิ่งเด้มันแฮ่งแสงสะท้อนทางนี้เขางามงาม
เดี๋ยว
มีน้ำโอ้ยกำลังงามเขาละงามขึ้นเร็วแหมพี่น้อง
เขาสิ ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศทุ่งนาให้เบิ่งค่ะพี่น้องเขางามงามเขียว
จักสิใส่หยังแน่เนาะพี่น้องหลายแนวให้
จาก
เอาช้อนเถอะ
จ้ะ เอาแป๊บนึงนะ
มาเบิ่งโหลดพี่น้องพุ่น ตีนไก่ยั่วๆโอ้ยผักกระบังอัน
พี่น้อง
ต้มเส้นเนาะพี่น้องเบิ่งแน่ ต้มเส้นใส่ไข่นี่มักแห้งเด้อพี่น้องใส่ตีนไก่
แม่นค่ะ บ่ลูกชิ้นก็ได้
คืออยากกินแบบ
มักน้ำหลายๆ
เบิ่งแน่พี่น้องซอยหอมมาพร้อม ย่านมัน
เอาหม้อลงก่อนมันสิบาด
กินเป็นตาย้านเนาะพี่น้องมาหม้อบักใหญ่
พี่น้องว่ามันสิเหลียบ่
ปาดคือพูนถ้วยพี่น้องว่าอยากให้พี่น้องเห็นเป็นหยังผักมันคือบังเฮา
นะ เออ
เอียงข้างได้บ่
เดี๋ยวพักมาพี่ นี่
กระบังที่เขา
ชึบ
ไว้ทางข้างนั่นล่ะ
สิ เนาะพี่น้องเนาะ มือเป็นส่วนซานส่วนซานอยู่เลยค่ะพี่น้องมาน่ะ
ทางนี้เหมาะนี่ได้งามแล้วพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนจักสิวหยังใส่แหน่โอ๊ยขอใส่บักนาวก่อน
ขึ้นฉายเฮาอยู่ไสปะ
พี่น้องบักนาวน้อยปลูกอยู่บ้าน
บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลยค่ะพี่น้อง
บีบบักนาวลงไปจ้ะบีบลงไป
กระเทียมเจียวเจียวเองค่ะพี่น้องเจียวแบบบ่เอาเปลือกออกค่ะหอม
เอากรอบๆน้ำกันเลย เอาบ่
เอาอยู่จ้า กินใส่ก็บ่ดีคือกินอยู่ทุ่งนาค่ะพี่น้อง นี่ใส่กระเทียมเจียวหลายๆค่ะ ว้า
จริงจังขนาดเลยพี่น้อง
จริงจังเรื่องกิน
จริงจัง
<laughs> เรื่องกินจริงจังค่ะสองพี่น้องใส่ไป
พี่น้อง ก็จะเอาหยังใส่มาเต็มถ้วยไปแห้งแล้ว
จังไหน
ก็จะเอาหยังใส่ละพี่น้องบัดเนี่ย
สิบ่ได้หากะละมังมานำบ่ค่ะพี่น้อง
สิคนเลยจังใดคะ อายุน้ำยายามเบปากใส่ได้พี่น้องคันสิกินหลายปานนี้
เพิ่นคือสิบ่เอาเป็น เพิ่นคือสิบ่เอาดอกค่ะ
แต่อยากหัวเนาะ ที่แรกเสียวถาดมาหมดเด้อพี่น้อง ก็เลยอัน
ย่านคนตื่น
พวกแม่จากกระเทียมเจียวโอ้ยหอมแต่แซ่บ
พี่น้องกับเบิ่งเอี้ยข่อยแดงหนังสิคนได้
ตายแล้วพี่น้องเอ้ย นี่น่ะเอเซสซอรี่ก็หลายเจ้าอีกบ่เนี่ย
มักเผ็ดๆส้มๆ
อันนี้เครื่องพริกเด้อพี่น้องพูน พริก เจียวหอมเจียวใส่แบบ
บักนาวสดๆจากต้นค่ะพี่น้องบ่ได้ใส่น้ำส้มเลยเด้ค่ะเนี่ยใส่บักนาวเลยหอมๆเลยค่ะ
พี่น้องก็สิคนไหนจังได้ เอาเฮ็ดจังได
เอาออกก่อน
เฮ็ดบาปกันโพดเนาะพี่น้อง ว่า เดี๋ยวอันใดใส่อันใดบัดนี้เอาไปจนลงสด
เสียจังใดเอา น้องมาได้อยู่ปานนี้ใส่ซื่อๆได้เนี่ย พี่น้อง
พี่น้อง
บ่ค่อยสิคนแนวใดเอา พี่น้องพี่น้องเห็นบ่
เฮ็ดบาปกันโพดเนาะ เห็นว่ากินหลายเนาะพี่น้องเอาใส่จนว่าพี่ผงเดเอามาแม่
นั่นสิใส่พริกผงอีกอยู่แม่พี่น้องจังได๋สิคนได้
พี่น้องเราเบิ่งแน่ปุ่นเว้ยแต่แซ่บคัก
พี่น้องก็เบิ่งข่อยบักพริกผงแน่เปีย
เป็นคนกินบ่หลายได้จ้ะย่านบ่หมดอยู่ดอกเฮ็ดจังไดบ่
ซิมก่อน นัวนัวแล้วค่ะ นัวแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
คัสมาด คัสมาดใส่กันเด้อค่ะบัดนี้ พี่น้องโอ้ยอยากให้เบิ่ง ว่ะ นะ ตีนเน้นๆบักพริกนี่บักพริกนี่ก็ขวดเองนี่พี่น้อง
โอ้ หาจัดสถานที่ไปพี่น้อง
พี่น้องเป็นอังอังบ่อังทั้งคนอังทั้งคนอังทั้งของ
วางหันก็หามุมสินั่งได้พี่น้อง อันพุ่งมันหล่นโต๊ะแม่คิดว่าโต๊ะมันน้อยบ่ได้คนบ่ได้ใหญ่ดอกคิดว่านะ
สัวสีเดียวเส้นจนว่าอืดพี่น้องเอ้ย
พวกแม่พี่น้องเครื่องเน้นๆตีนไก่กับขวางไข่อยู่บัดพี่น้อง
โอ้ย พี่น้องมึง ต้มเองค่ะสองพี่น้องมักกินเส้นค่ะพี่น้อง มึงค่ะ กินกับโหระพาพี่น้องแซ่บ
ไม่ใช่ยังอีกวะ
หอม เกี่ยวค่ะบ้านในลงตัวอยู่พี่น้อง
อันทั้งกินทั้งจิ้มพี่น้องอยากน้ำก่อนแล้วบัดนี้
แซ่บแซ่บค่ะ ต้มเส้นเป็น อาหารที่กินได้ทุกเทศกาล เป็นวันเกิดวันหยังเด็กน้อยเพิ่นก็ต้มกินดีเด้อค่ะ แซ่บ
ขอบักหน้าอีกนะพี่น้อง
คนอีสานกินดีค่ะ
คุณตาพาบีบหน่วยบักนาวโหลด กระดาษทิชชู่ให้ใส่
พี่น้อง ผู้หนึ่งก็ง่วมปรุงเนาะ
ทั้งกินทั้งปรุงพี่น้องจะเป็นจังใด อุ้ยมาเครื่องเน้นๆทั้งสี่แล้วพี่น้องพวกนี้เต็มถ้วยอยู่จ้ะเป็นตะอ่อนซ้อน
เบิ่งไข่โลดค่ะไข่ทอดใส่
โปรตีนก็สิเฮีย
เอาใส่ผิว
ใส่ไฮไลท์ให้สุด
พี่น้องได้แบ่งกันแล้วไหม แต่ว่าแบบไอ้บางหม่องเพิ่นก็บ่ใส่ไข่ทอดเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าบ่เคยกิน ลองใส่เบิ่งเด้อค่ะเข้ากันดีค่ะปรุง
เอ้า อุปกรณ์เสริมไปใส่ พี่น้อง <laughs> กองเขาเสีย
เอ้า พี่น้องพวก เย่ข่อยบ่จด
พี่น้องกินข้าวกับต้มเส้น ไผแค่กินคือกันจ้ะแซ่บเด้อ
แต่กี้อั่นตอนเป็นเด็กน้อยสิมีอั่นแม่ใหญ่หนึ่ง อยู่ในบ้านค่ะเพิ่นหาบแหมเพิ่นหาบขายแซ่บแซ่บพี่น้องข้าวซอง
แซ่บหลายเนาะ จำบ่ลืมเลยค่ะ
ข้าวซองก็คือลอดช่องนั่นเด้อค่ะลอดช่องเขียวๆน่ะ ใส่นมแมวหลายๆหอมว่าซั่นพี่น้อง
แซ่บเนาะ
แซ่บหลายเฝ้าเพิ่นว่าซั่น
พี่น้องเบิ่งแน่
หอม มานะคะมากินนำกัน เมนูนี่ เฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายแซ่บพร้อม ถ้าเราคิดอยากก๋วยเตี๋ยวแบบว่าเครื่องมันหลายเนาะเอื้อย เราก็เอาเนี่ยค่ะมาเฮ็ดต้มเส้นแทน แซ่บคือกันค่ะพี่น้อง กินกับโหระพาเลยค่ะ แซ่บเขาบอก
เอาขึ้นสายพี่น้อง พี่น้อง
ลูกชิ้น โอ้ยอยากให้พี่น้องเบิ่งให้ ว้า
บรรยากาศก็ดีพี่น้องเบิ่งแน่เพิ่น
ลมเย็นช่วยๆ
ยับเข้ามาใกล้ๆเฮาได้บ่ ยับกล่อง ค่ะสำหรับค่ะมื้อนี้ก็
โอ้ย
Two nid สายนัว Channel สิไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องสิกลับบ้านแล้วตั้งใดก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย